วันนี้เราจะพาไปรีวิวร้านอาหารอร่อยๆริมน้ำบรรยากาศดีที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
Thai coffee is just sugar. How can you drink this?
เอ้า บักฝรั่งนี่มันจมมาอย่างของมัน
I think I couldn't expect much from a country
อ๋อ มันบ่พอใจที่คน
that puts pineapple and durian on pizza.
ไทยเฮากินพิซซ่าหน้าทุเรียนกับ พิซซ่าหน้าสับปะรด
How can you do that? Every time you do that,
ถ้ามันได้หั่นพิซซ่าหน้าส้มตำแหม
an Italian pizza maker
ซ้ำไห้กะ มันบ่ดิ้นตายไปกะ
dies in Italy. Stop doing that.
แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ เพราะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเขามีพิซซ่าหน้าผักโขม ใช่แล้วครับ ผักโขมกับผักขมอันเดียวกัน กินแล้วมันก็จะกล้ามขึ้นเหมือนป๊อปอาย ถ้าบักฝรั่งนั้นหันนี่ได้ใจขึ้นอิตนา อันนี้น้องเนยก็จะกินโชว์ให้พวกเราดูนะครับ
กัดให้มันเป็นยืดๆอ่ะ มันได้ feel ไม่ยืด
สำหรับใครที่เบื่อบรรยากาศที่บ้านตัวเอง อยากจะพาครอบครัวเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ขนกันมาล้อมวงกินข้าวได้ที่ร้านสำรับกับข้าว 99 อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ